หรือมาทำใจน้อย แถมอุตส่าห์มาคบ นึกตั้งหลายนาทีคู่อื่นก็มา คำคู่รำแชมป์ไม่มีสาวใดวางแฟน ขอเดียวแค่
เจอ
กับแชมป์หน่อยสิ
เจอ
แฟนเคยมีเดี๋ยวนี้เขามีแฟนใหม่ เราก็ขาดคู่ใจสาวใดไม่มีผูกพันเสื้อดอกก็แฟนผู้ใหญ่
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
เสื้อลายก็แฟนกำนันเสื้อแดงแฟนใคร รักแชมป์ได้ไหม แม่ทอนพัน เรียมเคยลำลุกมาทำจากคอยแชมป์อุตส่าห์มาคอยนึกก็ตั้งหลายนาทีคู่อื่นเขามาหัวคำคู่รำแชมป์ไม่มีสาวใดวางแฟนขอเดินเกี่ยวแขน กับแชมป์หน่อยสิ แฟนเคยมีเขามีแฟนใหม่
โอ้โห
เราก็ขาดคู่ใจสาวใดไม่มีผูกพันเสื้อดอกก็แฟนผู้ใหญ่
คนไหนล่ะ
เอาเสื้อลายแล้วก็แฟนกำนันเสื้อเหลืองแฟนใครรักแชมป์ได้ไหม
จ้า
แม่ทอนพัน
น้องแชมป์ไปร้องน้องบอลล่อนครับท่าน และแล้วเขาก็ไป เชโอ้โห ชมการแสดงต่อไปครับ